เมื่อวานทีมใหญ่ๆที่เป็นต่อในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทำเจ็บไปหลายทีมเหมือนกันนะ วันนี้เอาใหม่ครับ ไปกันที่คู่ใหญ่เลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลครับ แข่งในเวลาสี่ทุ่มครึ่ง พูดถึงสถิติที่เจอกันครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกับบ้านใครบ้านมัน บ้านอาร์เซนอลอาร์เซนอลก็ชนะ บ้านแมนยูแมนยูก็ชนะครับ ไปพูดถึงทั้งสองทีมกันครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อน ชนะมาแล้ว สาม เกมติดต่อกัน ตอนนี้กำลังมั่นใจเลย เกมล่าสุดก็เพิ่งชนะเลสเตอร์มา หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เกมนี้ต้องรอลุ้นอันโตนี่ครับ คาดว่าอย่างน้อยน่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองแล้วนะ แนวรุกค่าตัวแพงคนนี้ ส่วนคนที่ยังไม่พร้อมเนี่ยก็จะมีมาซิยาวครับ ยังเจ็บอยู่ ส่วนอีกคนหนึ่งที่กลับมาได้อย่างลินเดเลิฟเนี่ยน่าจะมีชื่อในตัวสำรองไปก่อน เพราะว่าคู่เซนเตอร์ เพราะว่าคู่เซนเตอร์อย่างวารานกับมาร์ติเนสยังทำผลงานได้ดีกันอยู่นะ ทั้งคู่เลย รอลุ้นอีกคนหนึ่งครับ กาซิมิโลเกมที่แล้วลงเป็นตัวสำรองครับ ลงไปครึ่งชั่วโมง เกมนี้รอลุ้นว่าจะลงเป็นตัวจริงหรือเปล่า ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็พร้อมลงสนามทั้งหมดแหละ คริสเตียน อิเล็กเซน บรูโน่ เจดอนซานโชที่ฟอร์มร้อนแรงในช่วงหลังๆเนี่ยรวมไปถึงมาคัสแรชฟอร์ดด้วย พี่โดก็อยู่ครับ รอดูแล้วกันว่าเทนฮากจะจัดผู้เล่นลงสนามยังไง ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับ ตึงสถิติไว้เลยถือว่าดีมากๆ เปิดฤดูกาลมาชนะรวดทุกเกมครับ ห้า เกม เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งชนะวิลล่าไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้ต้องลุ้นเช็คฟิต สอง คนครับผู้รักษาประตูอย่างอารอนแรมเดล แล้วก็มาร์ตินโอเดกาดทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บจากเกมล่าสุดมา ซินเชนโกเป็นอีกหนึ่งคนครับต้องลุ้นเพราะว่าเจ็บหัวเข่าไม่ได้ช่วยทีมมาแล้ว สอง เกม ถ้าลงได้เนี่ยซินเชนโกจะดีมากเลยนะ ส่วนคนที่ไม่พร้อมจริงๆเลยในเกมนี้เนี่ยก็จะมีโทมัสปาเต โมฮัมเหม็ดเอลนินี่ พวกเนี้ยที่ไม่พร้อมเลย ก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับโทมัสปาเต ส่วนคนอื่นๆพร้อมลงสนามทั้งหมดครับ คู่กองหลังตัวเก่งอย่างซาลิบากับกาเบรียลมากันเยสเนี่ยสองคนนี้พร้อม เบนไวท์ กานิตซาก้า บูกาโยซาก้า พวกนี้ เอมิลสมิธโล มาติเนลลี่ รวมถึงกองหน้าที่พักหลังไม่ค่อยยิงนะ กาเบรียลเชซุส ก็พร้อมที่จะล่าตะข่ายให้กับอาร์เซนอลเหมือนกันครับ วันนี้เชียร์ฝั่งไหนก็ได้ ผมมองว่าคู่นี้มันแน่ๆ ยังไงแล้ว ณ เวลาเนี้ยขออิงไปเจ้าบ้านก่อนดีกว่าครับ อย่างน้อยก็ได้เล่นในบ้าน ฟอร์มก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆด้วย ชอบแล้วก็เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก Alpha แปดแปด ไว้ด้วยนะครับ ไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ